นี่ก็เป็นวิธีการต่อฟากเนาะ ฟากไม้ไผ่เนี้ยเวลาถ้าเราต่อเนี่ยนะ ถ้าเราต่อนี้เราก็ต้องต่อตรงกึ่งกลางคานเนาะ นี่พี่เขาก็ตัด เพื่อต่อนะ นี่ครับผม พอฟากบางครั้งไม้เราไม่พอไม้เราอาจจะมี2 เมตร3 เมตรหรือว่าไอเราต่อตรงจุดสำคัญอย่างเงี้ย ให้เราเลือกต่อตรงคานใดคานหนึ่งก็ได้นะหรือว่าแต่คานถ้าเป็นคานไม้เล็กเราต้องควรจะตีคู่นะ ให้เราตีคู่มาเลย เดี๋ยวว่าจะต่อยังไงเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่เขาตัดติดให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นพื้น ไม้ไผ่นะครับผมเนี่ย ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆเราต้องตัดเอียงๆนะ นะครับสังเกตดูที่เขาตัดเอียงเห็นไหมถ้าเราตัดตรงมันจะตัดยากนะ เสร็จแล้วให้เรา การที่เราจะนี่เราต้องตอกนะ เราต้องยึดไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับเราถึงจะค่อยๆออกได้อย่างที่เราดึงออกเนี่ย เราต้องยกไม้ถึงเราต้องตอกตะปูมาเป็นบางส่วนละดึงออกได้ครับ นะครับผม เวลาเราต่อนะครับเนี่ยครับ ว่าให้เราต่อตรงกึ่งกลางเนี่ยนะ กึ่งกลาง ลำไม้อย่างเงี้ยนะ เวลาวางมันจะเสมอกันพอดีเลย ถ้าเราต่อคนละส่วนเนี่ยเวลาเราเอาพื้นมาต่อกันเนี่ย มันจะไม่เท่ากันนะครับ สังเกตดูเนาะสมมุติว่าผมจะต่ออย่างนี้นะ เนี่ยเวลาถ้าเราต่อ เนี่ยเราวางอีกแผ่นหนึ่งมันก็จะเรียบแล้วก็จะค่อนข้างที่จะเสมอกันอย่างเงี้ยนะ นะครับเอาแผ่นไหนแผ่นไหนก็ได้มาต่อที่ซึ่ง ไอเทียบกับความ เทียบกับไอ ความหนาของไม้อย่างเงี้ยเราก็ต่อไปเลย ถ้าบางครั้งเราต่อเราไม่ตัดอย่างเงี้ยการต่อมันจะไม่สนิทนะครับเนี่ย เราต่อฟากวิธีการต่อฟากเนาะ การทำพื้นทำพื้นทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต่อ สมมติถ้าเราเป็นไม้เล็กนะ ไม้เล็กให้พี่เขาเสา ใส่ไม้ตรงนี้ให้วางคู่นะ ให้วางคู่แล้วเราตัดตรงกึ่งกลางระหว่างคู่อย่างเงี้ยครับผม แต่อันนี้ของผมเป็นไม้ค่อนข้างจะลำใหญ่เนาะ ถ้าเป็นลำใหญ่เสร็จ ผมก็ อาจจะต่อนี่เลย จะต่อตรงกึ่งกลางของท่อนไผ่เลยล่ะครับผม